สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสปอยซีรีส์เกาหลีทุกท่านสำหรับคลิปนี้ True Beauty พาทุกๆท่านมาถึงตอนที่ สิบหก และเป็นตอนสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ มีใครยังไม่อยากให้จบบ้างไหมคะเนี่ย เรามาเริ่มชมกันเลยนะคะ หลังจากที่ซอจุนแยกตัวกับจูกยองแล้ว เขาก็เจอซูโฮที่ดักรออยู่ค่ะ ทั้งคู่มองหน้ากันด้วยความอึดอัดใจ เลยจบลงด้วยการที่ไปดื่มกันค่ะ ทั้งสองคนดึงเชิดใส่กัน เริ่มจากซูโฮก็เปิดประเด็นก่อนเลยค่ะ ว่านายสารภาพรักกับจูกยองแล้วเหรอ ซอจุนเลยบอกว่าเราคบกันแล้วล่ะ แต่ซูโฮรู้ทันค่ะ เลยพูดว่าฉันรู้ว่านายน่ะโกหก ซอจุนเห็นซูโฮมั่นใจมากเลยนะคะ เลยอยากทำให้เขาเขวด้วยการบอกว่านายน่ะจะไปรู้อะไรล่ะ และแล้วก็ได้ผลด้วยค่ะ ซูโฮถามซ้ำอีกว่าไม่ได้คบกันใช่ไหม ซอจุนเลยบอกว่าทำไมกังวลนักหรอ ซูโฮก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยค่ะว่าไม่ใช่ซะหน่อย พร้อมกับยกดื่มไปด้วย เขาเลยกลับบ้านด้วยสภาพที่เมาแอ ฉากเนี้ยตลกสุดๆไปเลยนะคะ เช้าวันต่อมา จูกยองตื่นมาเห็นพ่อของเธอจัดดอกไม้อยู่ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ซอจุนให้เธอมาในเมื่อวันก่อน ทำให้จูกยองนึกถึงเขาขึ้นมา เธอเลยไปหาซอจุนที่บริษัทเลยค่ะ และเมื่อไปถึงจูกยองก็ชวนซอจุนไปทานข้าว และบอกว่ามีเรื่องจะบอกเธอ แต่ซอจุนก็ปฏิเสธค่ะ เขาอ้างว่าวันนี้เขายุ่ง ก่อนที่จูกยองจะพูดอะไรต่อ ซอจุนก็เดินเข้าไปกอดจูกยอง และบอกกับจูกยองว่า เธอรู้หรือยังว่าวันนี้ซูโฮกำลังจะกลับอเมริกาแล้วนะ รีบไปหาเขาสิ โถมันดูเศร้าๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ ซอจุน จูกยองได้ยินเช่นนั้น ก็ทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อดี แต่เมื่อเธอเห็นซอจุนเดินไปแล้ว เธอจึงตัดสินใจรีบไปหาซูโฮเลยค่ะ ส่วนตัวของซอจุนเอง เมื่อเดินหันหลังออกมาแล้วนั้น ก็เสียใจไม่แพ้กัน เมื่อนึกถึงความทรงจำที่เคยมีกับจูกยองในสองปีที่ผ่านมา ซึ่งมันก็มีความหมายกับเขาไม่น้อยเลย จึงทำให้น้ำตาของเขาไหลพลั่งพลูออกมาเป็นสายน้ำ เมื่อรู้ว่าถึงเวลาที่จะต้องจัดใจจากเธอจริงๆแล้ว จูกยองที่รีบเดินทางไปบ้านของซูโฮ และร้องไห้ฟูมฟายอยู่หน้าบ้านของเขา ก็โผล่เข้ากอดซูโฮทันที เมื่อเขาเปิดประตู ในขณะที่ทั้งสองคนอยู่บนรถ ก็ได้คุยปรับความเข้าใจถึงเรื่องในอดีตที่ผ่านมา เมื่อเข้าใจกันแล้วซูโฮถึงกับจอดรถข้างทาง แล้วปลดเข็มขัดโน้มตัวลง เข้าไปจูบจูกยองอย่างอ่อนโยน อ่อยฟินสุดๆ จิกหมอนสุดๆเลยค่ะ และในวันต่อมาจูกยองก็ไปหาซอจุนที่บริษัท และชวนไปนั่งร้านคาเฟ่ เพราะเมื่อวันก่อนนั้นยังไม่ได้คุยกับซอจุนเลย เธอบอกกับเขาว่าขอบคุณและขอโทษนะ ซอจุนก็เหมือนจะทำใจไว้อยู่แล้วกับผลที่จะตามมา เลยบอกว่ามีอะไรที่จะต้องขอโทษเขาด้วยหรอ เพราะเขารู้ดีว่าจูกยองไม่เคยลืมซูโฮเลย แต่เขาก็ยังอยากจะสารภาพรักกับเธอค่ะ เพราะการถูกเททำให้ตัดใจได้ง่ายกว่า ทั้งสองคนก็คงรู้สึกโล่งที่ต่างก็ได้พูดระบายความรู้สึกกันออกมา หลังจากนั้นจูกยองก็มาทำงานคอยดูแลนักร้องสาวเช่นเคย แต่บรรยากาศระหว่างสองคนก็เริ่มตึงเครียดขึ้นมาทันที เพราะนักร้องสาวคนนั้นก็พยายามจะหาเรื่องจูกยองว่าจะตามมาทำไม งานก็ไม่ได้ทำ และยังใช้จูกยองให้ไปซื้อคิมบับให้ แต่เมื่อซื้อมาแล้วก็ไม่พอใจอีกค่ะ เพราะมีแตงกวาที่เธอไม่ชอบเอาซะเลยในคิมบับ เลยเขวี้ยงใส่จูกยองแล้วบอกว่าให้เธอเขี่ยออก จูกยองเลยทนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ บอกให้เธอไปเอาออกเองเลยนะ ไม่มีมือมีเท้าหรือไง ทั้งสองคนเลยเริ่มมีปากเสียงกัน เสียงดังจนพี่ที่ดูแลนักร้องต้องเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองคน และผลักจูกยองออกอย่างหาเรื่อง แล้วก็มีคนผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาช่วยจูกยองไว้ ด้วยการหมุนตัวและเตะล้มจนหน้าหงายไปที ซึ่งคนนั้นก็คือซูจินนั่นเองหลังจากนั้นจูกยองและซูจินก็ไปนั่งร้านคาเฟ่กัน ซูจินก็ได้โอกาสขอโทษจูกยอง แม้ว่าจะสายไปก็ตาม เมื่อจูกยองได้ยินแบบนั้น เธอก็ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วล่ะค่ะ เลยกลับมาเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิม ในวันต่อมา จูกยองที่ไปช้อปปิ้งอยู่กับซูอา ก็เล่าเรื่องซูจินให้เธอฟัง ซูอาก็บอกว่าอยากคุยกับซูจินเหมือนกัน เพราะอยากรู้ว่าตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างแล้ว แต่แล้วเมื่อทั้งสองคนกลับบ้านมานั่งมาร์กหน้า นั่งเมาท์มอยกันอยู่ในห้องของจูกยอง ซูอาที่กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ ก็เลื่อนไปเห็นรูปของแฟนเก่าเธอ อยู่กับซูโฮ อยู่หน้าร้านบาร์หาคู่ค่ะ พร้อมแคปชั่นว่าวันนี้เราไปขึ้นสวรรค์กันดีกว่า จูกยองกับซูอาจะรออะไรล่ะคะ รีบบึ่งไปที่ร้านบาร์หาคู่ทันที เมื่อทั้งสองคนไปถึง จูกยองก็เจอซูโฮนั่งเมาหน้าแดงอยู่หน้าร้าน ที่เขาบอกว่าฟินฟินขึ้นสวรรค์ นั่นหมายถึงไปซาวน่านั่นเองล่ะค่ะ และในระหว่างที่ซาวน่ากันอยู่ ก็ชวนกันดื่มด้วย เลยทำให้ซูโฮอยู่ในสภาพเช่นนี้ จูกยองเลยรีบแบกซูโฮขึ้นแท็กซี่กลับบ้านเขาค่ะ พอถึงบ้านซูโฮที่เมาอยู่ ก็ไม่วายพูดเพ้อเจ้อตามประสาคนคลั่งรัก พอจูกยองจะกลับเขาก็อ้อนเธอด้วยการกอดจากด้านหลังแล้วบอกว่าไม่กลับไม่ได้หรอ อ้อนสุดๆไปเลยอ่ะ จากประตูบ้านภาพก็ตัดไปต่อที่จูบกันบนเตียง โอ๊ยไม่รู้ไปถึงไหนต่อไหนกันแล้วนะคะเนี่ย วันต่อมาเป็นวันแต่งงานของพี่สาวจูกยองกับคุณครูประจำชั้นม.ปลายของเธอค่ะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขสนุกสนาน นักเรียนในห้องและคุณครูที่โรงเรียนต่างมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น แต่ซอจุนที่กำลังวุ่นวายกับการเดบิวต์อยู่นั้นทำให้เขาไม่ได้มาร่วมงานด้วย และเมื่อถึงวันเดบิวต์วงของซอจุน จูกยองได้มีโอกาสมาร่วมงาน backstage พร้อมกับเซเลน่าช่างแต่งหน้าที่เป็นไอดอลของจูกยองด้วย และเธอยังให้จูกยองได้แสดงความสามารถด้วยการเลือกสีลิปสติกและทาให้กับซอจุนด้วยตัวเอง ซึ่งเธอก็ทำออกมาได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ เมื่อซอจุนอยู่บนเวที เพลงแรกที่เขาร้องคือเพลงที่ซูโฮและเซยอนร่วมกันแต่ง ตัวของซูโฮเองก็ได้มาให้กำลังใจซอจุนด้วย ก็มองซอจุนอย่างชื่นชม ส่วนซอจุนที่แสดงอย่างสุดความสามารถก็ทำออกมาได้ดีทีเดียว ทั้งเสียงและแววตาของซอจุนที่ถ่ายทอดออกมา ก็ไม่อาจทำให้คนดูละสายตาจากเขาได้เลย ทุกคนในงานจึงสนุกและเพลิดเพลินกับคอนเสิร์ตไม่น้อย ซอจุนเนี่ยมีเสน่ห์มากจริงๆเลยนะคะ และแล้วเรื่องราวของ True Beauty ก็ดำเนินมาถึงฉากสุดท้าย ที่จูกยองและซูโฮมานอนอ่านหนังสือการ์ตูนรำลึกความหลังในวัยเยาว์ร่วมกัน และจบลงด้วยการที่ซูโฮโน้มตัวลงจูบจูกยองอย่างอ่อนโยน โถ ฉากจบก็ฟินสุดๆไปเลยอะเป็นยังไงกันบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ แชร์ความรู้สึก และกดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ